ก็สวัสดีนะ วันนี้ทางช่องของเรานะได้นำช่องทางการเช็คสถานะการโอนเงินนะของ ภาค เหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ ก่อนจะเข้าไปติดตามนะรายละเอียดนะที่เรา วางไว้ให้นะก็ กดติดตาม กด กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เดี๋ยว ไปดูเลยนะว่า เช็คจาก ช่องทางไหนได้บ้างนะ